WBC ออกคำสั่งให้นวพลนครหลวงโปรโมชั่นชกตัดเชือกกับเจสันโมโลนียืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยล่าสุดทาง WBC ได้ประกาศออกมาแล้วว่านวพลนครหลวงโปรโมชั่นอดีตผู้ท้าชิงชาวไทยจะต้องขึ้นชกไฟตัดเชือกรุ่นแบนตัมเวทกับเจสันโมโลนีอดีตผู้ท้าชิงอีกคนเป็นไฟต่อไป โดยจะให้เวลาทีมงานของทั้งคู่เจรจาหาข้อตกลงกันเป็นเวลา 30 วัน หากครบกำหนดแล้วยังตกลงกันไม่ได้ ก็จะเข้าสู่กระบวนการการประมูลต่อไปตามกฎของสถาบัน ทั้งนี้ผู้ชนะระหว่างนวพลกับโมโลนี่นั้นจะมีสถานะเป็นผู้ท้าชิงไฟบังคับของผู้ชนะระหว่างโนนิโตโดแนจูเนียร์แชมป์โลกคนปัจจุบันกับนาโอยะอิโนอุเอะที่จะขึ้นชกล้มแชมป์กันในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ สำหรับนวพลนั้นฟอร์มปัจจุบันร้อนแรงมากเขาชนะติดต่อกันมาแล้ว 17 ไฟโดยชนะน็อกถึง 15 ไฟเลยทีเดียว ส่วนโมโลนี่เป็นนักชกออสเตรเลียเคยขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทมาแล้ว 2 ครั้ง โดยพบกับนาโอยะอิโนอุเอะและเอมานูเอลโรดริเกซแต่ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเจ้าตัวทั้งสองครั้ง ปัจจุบันเจสันโมโลนี่ชนะติดต่อกันมาแล้ว 2 ไฟนั่นเอง